ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสุภุสุพนนะครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม กับช่อง เซียนหวยโนหนึ่งนะครับผม ก็ สวัสดีพี่น้องนะครับผมอย่างเป็นทางการนะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับผมก็ เฮาก็จะมาตามต่อนะครับผม เขาเรื่องเลยครับตามต่อสูตรนะครับผมสูตรเลขเขนงนะครับผมก็งวดที่แล้วก็ เกือบถือแล้วพี่ครับพี่น้องผิดแต้มหนึ่งครับผมสูตรมันให้สามเจ็ดกับเจ็ดแปดนะครับผมเลขบนก็ออกศูนย์หกแปดแล้วก็เลขล่างก็ออกสามหกนะครับผม ผิดแต้มเดียวนะผมก็งวดนี้ก็เอามานำเสนอพี่น้องอีกคือเก่าแล้วครับผมเพื่อเพื่อมันจะเข้านะผมแต่ว่างวดนี้ผมก็ จัดตัวเด็ดไว้นะครับผมก็ยีเอามาตัดให้มันเหลือหน่อยก่อน งวดที่แล้วนะครับผมงวดที่แล้วก็ใส่เต็ม steam เลยนะครับผมก็มาเบิ่งกันเลยนะครับผมว่า สูตรมันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมก็ เบิ่งตามผมนะครับพี่น้องถ้ากอคลิปนี้มันสิบ่เข้าใจนะครับผม ก็ <coughs> หลักสิบบนงวดที่แล้วนะครับผมก็คือหกนะครับผม อยู่ในหางวดที่ผ่านมานะครับผมมีหกติดอยู่สองนะครับผมที่ผมว่าวงไว้นะครับผมอันนี้ ที่หนึ่งนะครับผมงวด งวดนี้นะจะเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนผมเริ่มใส่คำนวณหาหางวดหลังสุดนะครับผมเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบ ธันวาคมปีหกสี่นะครับผมเพื่อจะได้เลขของงวดวันที่สิบเจ็ดงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็ เบิ่งกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็หกตัวนี้นะผมเอาหกเอาหกเป็นตัวอย่างนะครับผมก็ มานี่นะครับผมมานี่มานี่ ได้เลข อ่าสี่ตัวแล้วนะครับผม บาทนี้หกตัวนี้นะครับผมสำหรับหกหกฟอร์ดล่างนะครับผมก็ตัวนี้ดึงมานี่นะครับผม ได้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็แปดนะครับผม หลักสิบเฮาก็ได้แล้วผมได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเขียนสรุปให้ผมว่ามีจักตัวนะครับผมก็สำหรับแปด แปดตัวนี้ก็ขีดขึ้นไปหาหกนะครับผม แล้วก็ มาหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปสามนะครับผม เดี๋ยวผมชี้วงตัวนี้ไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้หลงนะครับผมว่าตัวใดหลักสิบหลักหน่วยนะครับผม แปดตัวนี้นะผมก็ หาครับผม หนึ่ง อันนี้ก็หาคือเก่าหาคือเก่านี่เฮา เฮาสินั่นนะครับผมเลขมันซ้ำนะครับผมเฮาสิดึงตัวนี้มาแทนนะครับผมก็คือสามนะครับผม ก็คือสาม แล้วผมก็สิ เขียนให้นะผมว่าสิบ หน่วยมีตัวใดนะผมแล้วก็สิตัดให้เป็นตัวเด็ดให้พร้อมตัวเด่นให้พร้อมนะครับผม เอ่อสำหรับหลักสิบนี้ได้ ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับผม ศูนย์หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนะครับผม ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับผม เอ่อหลักหน่วยนี่ ได้ หนึ่งสามห้าหกนะครับผมหนึ่งสามห้าหก หนึ่งสาม ห้า หกนะครับผม ได้เลขเอ่อหลักสิบห้าตัวนะครับผมหลัก หลักหน่วยสี่ตัวนะครับผม ถ้าเอามาอยู่ในนี้มา ประกบคู่กันเหมือนมันก็สิเป็นเลขหลายตัวนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็สิจับ ดึงตัวเด่นออกจากสูตรนี้ให้เลยนะครับผมก็ เบิ่งกันนะพี่น้องครับผม สำหรับ เลขงวดนี้นะผมหลักสิบ หลักสิบ อยู่ในนี้นะผมหาตัวอยู่นี่ เอ่อ ศูนย์ครับผม แล้วก็หานะครับผม ศูนย์กับหานะครับผมหลักสิบ หลักสิบศูนย์กับหานะครับผม เอ่อสำหรับหลัก สำหรับหลักหน่วยนะครับผม หลักหน่วยสิได้ อยู่ จับตัวเด่นก็สิได้อยู่สามตัวนะครับผมหนึ่งสามหานะครับผม หนึ่งสามหานะครับผม หนึ่งสามหา ก็สิได้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับผมพี่น้อง เอ่อแล้วก็หาหนึ่ง หาสาม นะครับผม หาหนึ่งหาสามนะครับผม แล้วก็ หาหานะครับผม สำหรับ ตัวนี้นะครับพี่น้องหาหานี่ถ้า พี่น้องว่ามักเลขเบิ้ล ก็สิซื้อ เลี่ยงกันไปเป็น หาหก หาเจ็ดก็ได้นะครับพี่น้อง ถ้าว่าอยากซื้อหาหานะครับผม ฟันไห้นะผมก็ที่เด็ดก็ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับผม หกคู่นะครับพี่น้องที่เด็ด แต่ว่าในนี้ผมมั่นใจที่สุดนะครับผม มั่นใจที่สุดก็คือ สำหรับสูตรนี้นะผม มั่นใจที่สุดมีอยู่สามตัวพี่น้อง หาหนึ่งหาสามแล้วก็ศูนย์หานะครับผม มั่นใจที่สุดสำหรับในสูตรนี้นะครับผม ก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เขามารับชมรับฟังนะครับผมก็ต้องลาพี่น้องไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ